สั่งไม่ยากนะครับเพื่อนสั่งไม่ยากนะครับใบละห้าสิบบาททำอย่างไรใช่ไหมครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆสั่งกันมาได้แบบง่ายๆแบบนี้เยอะแยะเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับวิธีการสั่งนะครับเพื่อนๆก็กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทในกล่องข้อความนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็สั่งกันได้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแบงค์สิบบาทอักษรแดงนะครับใบละนะครับห้าสิบบาทนะครับมีค่าจัดส่งด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดโอนค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับค่าจัดส่งจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทถ้าปลายทางนะครับเหมือนที่เพื่อนๆสั่งกันมาเยอะแยะเยอะแยะแบบนี้ปลายทางนะค่าส่งร้อยเดียวนะครับค่าส่งร้อยเดียวนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์อ่าง่ายๆกดแชร์นะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับทักแชทเข้ามานะครับตีก็จะรีบตอบนะครับถ้าเป็นแหนบนะครับร้อยใบเรียงเลขแบบนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นแหนบนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นใบนะครับแบบนี้นะครับก็ใบละห้าสิบบาทนะครับตอนนี้กำลังแพ็คส่งให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศอยู่เลยนะครับด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วทักแชทกันเข้ามาครับ